อยู่ติดกับไบเทคบางนาแบบนี้เลยนะคะ ใครสนใจเข้ามาดูรถก็ทักหาน้องแอ้ได้นะคะ ติดต่อหาน้องแอ้ได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง ห้า เก้า ห้า สี่ เก้า เจ็ด เก้า นะคะ วันนี้มาไลฟ์สดให้ชมรถกันนะคะ วันนี้นะ วันที่ สอง กันยายนนะคะ สองห้าหกแปด นะ มีรถอะไรเข้าใหม่บ้าง พาไปดูกันนี่ นี่เลยนะคะ กระบะสี่ประตูนะคะ Toyota Revo สองจุดสี่ Z Edition นะคะ เกียร์ธรรมดานะ แล้วก็นี่ตัวสี่ประตูยกสูง ขับสี่แบบนี้นะคะ ขับสี่แบบนี้ก็มีจะบอกให้นะคะว่าตัวขับสี่เนี่ยมีแต่คนตามหานะ คนหากันเยอะมากๆเลยนะ แล้วก็มีเข้ามาไม่เยอะมากนะคะ ตอนนี้ที่เห็นยังมีไม่ถึงสิบคันนะ แต่ว่าเดี๋ยวจะมีเข้ามาอีกแหละ แต่ว่าไม่ได้เยอะนะคะ แต่นี่มีเยอะนะคะ มีเยอะแต่ ห้ามช้าห้ามใจเย็นนะคะสำหรับที่นี่นะ ถ้าใจเย็นก็รถหมดเช่นเดียวกันนะคะนะอ่ะนี่เป็นรถ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะสี่ประตูใครสนใจก็ทักหาน้องแอร์เข้ามาได้เลย รถเพิ่งเข้าใหม่นะ อันนี้ที่เห็นเนี่ยคือรถล็อตใหม่นะคะเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยพี่ๆเขาเพิ่งตรวจรถกันเสร็จนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวตรวจรถเสร็จแล้วรอราคากันสักนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวราคามานะ ก็ถึงจะจองได้นะคะ ถูกใจรถจองเข้าบริษัท ห้าพัน บาทนะคะ ถ้ามาดูรถแล้วไม่ถูกใจสามารถเปลี่ยนคันได้นะคะ หรือถ้าไม่มีคันไหนถูกใจเลยก็คือสามารถ เอ่อคืนเงินจองได้นะคะนะนี่ของน้องแอ้จะขายตามสภาพนะคะพี่ๆนะ ขายตามสภาพเป็นรถมือสองหมดสัญญาเช่านะคะ แบบนี้นะคะ นี่มีรอยตามการใช้งานแบบนี้นะคะ ทุกคันนะคะ จะมีรอยแบบนี้นะคะ คือรถของเราจะยังไม่ได้เก็บงานนะ จะขายเรียวๆแบบนี้นะคะพี่ๆนะ มีใบเคลมให้เนี่ยแบบนี้รอยเบียดรอยบุบนะคะ ไฟแตกตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย คือมีใบเคลมให้เก็บงานตามใบเคลมได้นะคะ จุดไหนนะคะที่ไม่ได้อยู่ที่ไม่มีในใบเคลมอันนั้นคือเราจะไม่ได้เก็บงานให้เนาะก็คือชี้แจงกันแบบตรงไปตรงมาแล้วเราให้เห็นสภาพรถเดิมๆเห็นสภาพรถก่อนที่จะเก็บงานนะคะ ก่อนที่จะเก็บงานก่อนที่จะไปอาบน้ำแต่งตัวนะคะขัดสีชวีวันนะคะ วันที่มารับรถรถสวยกริ้งแน่นอนนะคะนะนี่แล้วก็รถตู้นะคะคอมพิวเตอร์นะ สองจุดแปด ปี ยี่สิบ นะคะ เกียร์ธรรมดานะ มีทั้งสีบอลแล้วก็สีขาวนะ เมื่อกี้เห็นมีสีขาวอยู่อยู่นู่นทางนู้นเดี๋ยวพาไปดูเนาะนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ฝากนะคะ กดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะ กดติดตามช่องน้องแอ้ค่ะดีดี RDD CAR ให้หน่อยนะคะ ช่องน้องแอ้เอ่อช่องน้องแอ้ RDD CAR อะนะคะนะรถตู้คอมพิวเตอร์นะคะ เดี๋ยวจะมีเกียร์ออโต้เข้ามาอีกนะ แต่บอกเลยว่าล็อตเนี้ยรอบของเดือนนี้ออโต้ไม่เยอะนะคะนะใครสนใจนะคะ รถตู้คอมพิวเตอร์เกียร์ออโต้นะ ต้องรีบกันนิดนึงนะ แต่ตอนนี้คือที่ทยอยเข้ามาเนี่ยมีเป็นตัวเกียร์ธรรมดาเข้ามาแล้วนะคะ เกียร์ธรรมดามีเข้ามาแล้วนะคะ แล้วก็ราคาโปรโมชั่นนะคะ โปรโมชั่นราคาเริ่มต้นอยู่ที่ แปดแปดเก้า เท่านั้นเองนะคะ แป ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะ ราคาดีมากๆเลยสำหรับตัวเกียร์ธรรมดาเป็นยี่สิบนะคะนะนี่นี่คือแบบมาอัปเดตให้ดูนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีเท่านี้นะคะ เดี๋ยวรถจะมีทยอยเข้ามาอีกเนาะจะมีทยอยเข้ามาอีกนะคะนะ เนี่ยอย่างตัวใครที่มองหารถกระบะสี่ประตูนะคะ ราคาไม่ถึง สี่แสนนะ ตัวนี้คาดว่าราคาน่าจะไม่ถึง สี่แสน น่าจะ สามแสนปลายๆนะคะ ตัวสี่ประตูเกียร์ธรรมดาเนาะแต่ถ้าเกียร์ออโต้นะ ไม่มีหรอกนะคะ เพราะว่าของแอร์จะไม่ได้มีรถปีลึกนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นปีใหม่ขึ้นเรื่อยๆใหม่ขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าเป็นรถที่หมดสัญญาเช่าเนาะนะคะรถหมดสัญญาเช่าจากหน่วยงานต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะราชการเอกชนนะคะ หมดสัญญาเช่านะคะ ก็จะอยู่มีอายุสามปีห้าปีแล้วแต่สัญญาเนาะหมดสัญญาเช่าก็จะมีอยู่ตรงนี้นะคะ เรารถหมดสัญญาเช่าเนี่ยคือเขาจะดูแลกันแบบดีอะเข้าศูนย์ทุกรอบการใช้งานนะคะ เข้าศูนย์ตลอดนะคะอ่ะมาดูตรงนี้บ้างนะคะ ตรงนี้มีรถอะไรบ้างนะคะนะนี่ ตรงนี้นะคะก็จะคล้ายๆล็อกเมื่อกี้เนาะจะคล้ายๆล็อกเมื่อกี้เนี่ยก็จะมีสี่ประตูขับสี่แบบนี้นะคะ อันนี้น่าจะปียี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองประมาณนี้นะคะ จากหน้าตานะคะ เป็นเกียร์ธรรมดานะ เครื่อง สองจุดแปด นะคะอ่ะล็อตนี้นะคะ ขับสี่เป็น สองจุดแปด นะ ตัวตัวสี่ประตูนะคะ แล้วก็เป็นตัวเกียร์ธรรมดาเนาะอ่ะนี่นี่แบบนี้นี่ ของแอร์นะมาดูรถเห็นแบบนี้เลย รถจะยังไม่ได้เก็บงานนะคะ เนี่ยคือชนบอกชนนะคะ สวยบอกสวยโดนบอกโดนนะคะ มาดูรถได้ บางคันก็อาจจะมีการชนมานิดหน่อยนะคะ ไม่มีมีชนหนักนะคะ ไม่มีชนหนัก ถ้าชนมาไม่เยอะเนี่ย คือบางคันก็อาจจะมีการเก็บงานมาบ้างแล้วนะคะ มีการเก็บงานมาก่อนที่จะคืนหมดสัญญาเนาะ เพราะว่ามันต้องซ่อมแล้วก็ใช้ไปนะคะ นี่อย่างที่เห็นด้านหลังนี่พี่ๆเขาเพิ่งกำลังตรวจรถอยู่นะคะ นี่เวลารถเข้ามาเนี่ยก็คือจะต้องตรวจรถแบบนี้นะคะ ตรวจรถเพื่อเช็คสภาพรถเนาะในความสมบูรณ์ของตัวรถนะคะต่างๆนะคะแล้วก็เปิดใบเคลมตามรอยการใช้งานแบบเมื่อสักครู่เนี่ยที่ให้ดูนะคะ ก็คือมีรอยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยก็คือเดี๋ยวจะมีใบเคลมให้นะคะ สามารถเก็บใบเคลมได้นะคะ เก็บงานได้ตามใบเคลมนะคะชำระเงินครบนะคะ ก็ดำเนินการเก็บงานให้นะคะ แล้วก็มารับรถนะคะ ตรงนี้นะคะสามารถซื้อสดได้นะคะจัดไฟแนนซ์ได้ ซื้อสดไม่มีแวตนะคะพี่ๆตรงนี้นะคะ ซื้อสดไม่มีแวตเลยนะคะ มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้นะคะ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะคะ มีหลากหลายธนาคารนะคะ ให้เลือกนะคะ ก็เข้ามาคุยกัน เข้ามาคุยกันก่อนนะคะ พี่สนใจจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์นะคะ เข้ามาคุยกันก่อนนะคะ หรือว่าจะเข้ามาดูรถก่อนก็ได้นะคะ จองออนไลน์ก็ได้นะคะ จองออนไลน์คือเนี่ยที่เนี่ยส่วนใหญ่นะคะ บางทีลูกค้าก็มาดูรถไว้ก่อน มาดูรถไว้ก่อนคือ <coughs> เนี่ยถ้าแบบเพิ่มเพื่อนกันไว้รู้จักกันไว้พี่แจ้งน้องแอมาแล้วว่าพี่สนใจรถอะไรหารถอะไรอยู่พอมันมีรถเข้ามาแบบเนี้ยเดี๋ยวพอพี่ๆเขาตรวจรถเสร็จแล้วแอร์ก็จะแจ้งก่อนแจ้งไปพี่มีรถรุ่นนี้รุ่นนี้รุ่นนี้ที่พี่ต้องการเข้ามานะราคาน่าจะประมาณนี้นะคะ ในเลนส์ที่พี่ตั้งใจไว้นะคะแต่ถ้ายังไม่มีแอร์ก็อาจจะไม่ได้ทักไปเนาะแต่ถ้ามีรถก็จะทักไปหากันคุยกันนะคะพี่เข้ามาดูรถก่อนมาดูแล้วก็มาเล็งๆไว้เลือกเลือกเลือกไว้สักสองสามคันเนาะเผื่อเป็นตัวเลือกนะคะแล้วก็พอวันที่ราคาเปิดก็จองนะคะถ้าราคาไม่ถูกใจก็ยังไม่ต้องจองก็ได้นะคะหรือว่าถ้าราคาถูกใจแล้วก็จองเข้ามานะคะจองคือโอนเข้าบริษัทเท่านั้นนะคะเป็นบัญชีบริษัทอาคาเนแคปิตอลหรือว่ารถดีเด็ดนะคะจะมีสองบัญชีนี้เท่านั้นนะคะขึ้นอยู่กับกรรมสิทธิ์ของรถเนาะก็จะมีสองบัญชีนี้เท่านั้นของที่นี่นะคะนะ เป็นบัญชีบริษัทเท่านั้นโอนจอง ห้าพัน บาทนะคะแล้วถ้ามาดูรถจริงแล้วไม่ถูกใจนะคะสามารถเปลี่ยนคันได้นะคะเปลี่ยนคันได้ภายในเจ็ดวันหรือว่าเอ่อ ถ้าไม่มีคันไหนถูกใจเลยรถหมดแล้วจริงๆไม่เหลือแล้วนะคะไม่เหลือสักคันให้เปลี่ยนนะคะก็ สามารถคืนเงินจองได้นะคะคืนเงินจองได้ซื้อสดไม่มีแวตนะคะมีราคาไหนราคานั้นนะคะค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะแค่ค่าโอนนะคะ สองพันเจ็ดร้อย นะคะกรณีซื้อสดเนาะถ้าจัดไฟแนนซ์ก็จะไม่มีค่าโอนนะคะพี่ค่อยไปโอนตอนพี่ผ่อนเสร็จเนาะอ่ะแล้วก็จะมีค่า excess ตามใบเคลมนะคะค่า excess ตามใบเคลมก็คือแล้วแต่คันค่า excess ก็คือค่าเสียหายส่วนแรกนะคะจาก ริ้วรอยต่างๆนะคะตามใบเคลมนะคะนะแล้วแต่คันนะคะก็จะอยู่ หนึ่งพัน ถึง แปดพัน นะคะแล้วแต่คันนะนี่เห็นไหมกระบะสี่ประตูเพียบรถตู้เพียบแบบนี้ไม่ได้มีแค่นี้เดี๋ยวพาไปดูกันนะคะว่ามีรถอะไรอีกนะคะสำหรับที่นี่นะเดี๋ยวไปอัปเดต รถที่มีราคากันแล้วกันบ้างเนาะว่าคันไหนเป็นรถอะไรมีราคาอะไรยังไงบ้างนะคะเผื่อใครสนใจนะคะที่สนใจจะซื้อเลยตอนนี้ไม่รอราคาแล้วอยากได้นะคะอ่ะ มาที่คันนี้เลยนะคะนี่เดินมาก็ ตรงประเด็นเลยนะคะคันนี้นะคะเป็นตัวแคปนะคะขับเคลื่อนสี่ล้อนะเกียร์ธรรมดานะคะคันนี้เป็นรถปี ยี่สิบเอ็ดนะคะพี่ๆนะเป็นรถปียี่สิบเอ็ดนะคะเป็นเครื่อง สองจุดสี่ นะถ้าตัวแคปขับขับสี่เนี่ยเป็นเครื่อง สองจุดสี่ นะคะเกียร์ธรรมดานะอันนี้เป็นตัวมิดแล้วนะเป็นปียี่สิบเอ็ดนะคะไมล์อยู่ที่แสนหนึ่งนะไมล์แสนหนึ่งราคา ห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ ห้าแสนเก้าหมื่น บาทราคา ลงมานี่ราคามีขึ้นมีลงนะคะพี่ๆแต่ส่วนใหญ่จะขึ้นนะคะไม่ค่อยลงหรอกนะคะนะอ่ะคันนี้นะคะเป็นราคา ห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะแล้วก็คันนี้นะคะคันนี้ก็เป็นตัวแคปโฟเหมือนกันนะแคปโฟเหมือนกันนะคะ ปีเดียวกันด้วยนะคะ สองจุดสี่ มิดเหมือนกันนะคะ เกียร์ธรรมดา ไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นหกพัน นะคะ กับราคา หกแสนสองพัน บาท ชอบแบบไหนก็เลือกเอานะคะ ราคาก็ต่างกันรุ่นเดียวกันปีเดียวกันทำไมราคาไม่เท่ากันอ่ะน้องแอ้มันก็ขึ้นอยู่กับสภาพรถนะคะ แล้วก็เลขไมล์นะคะนะรถมือสองเนาะเราก็จะเห็นเห็นกันอยู่นะคะเนี่ยอ่ะอย่างคันนี้ก็มีรอยตรงนี้นะคะ นี่ก็จะมีวงไว้แบบนี้นะคะ ก็คือพี่ๆมาดูรถเนี่ยก็จะเห็นแบบนี้เลยนะคะ เห็นแบบนี้เลยเนี่ยเนี่ย มีรอยเนี่ยอ่ะเนี่ยกระจกแตกก็เห็นนะคะนะ เนี่ย ก็เห็นหมดนะคะ คือเดี๋ยวจะเก็บงานให้ตามใบเคลมนะคะ เก็บงานให้ตามใบเคลมเนาะนี่แล้วก็ฝั่งนี้ก็ยังมีรถเข้าใหม่ที่ยังไม่ได้มีเปิดราคาอีกนะนี่ยังไม่ได้ตรวจสภาพนะคะ ยังตรวจสภาพไม่เสร็จนี่นะคะนะ อ่ะทางนู้น คันนี้สี่ประตูคันนี้มีราคาไหมเนาะ นะคะ นี่นี่ คันนี้สี่ประตูเกียร์ ธรรมดา ใช่ไหม นี่คันนี้นะคะคันนี้เป็นรถปียี่สิบเอ็ดเหมือนกันนะคะสี่ประตูแบบไม่มีแคลรี่บอยไม่มีอะไรเลยนะคะก็จะมีทางที่แบบไม่มีแคลรี่บอยแบบนี้แล้วก็มีแคลรี่บอยแบบนู้นนะคะมีหมดนะคะถ้าออชอบแบบไหนอยากได้การใช้งานแบบไหนก็เลือกเอานะคะอ่ะคันนี้ไปแล้วเนาะอ่ะคันนี้เรามาที่คันนี้กันคันนี้เป็นรถปียี่สิบเอ็ดนะคะเป็นตัวสี่ประตู Z Edition สองจุดสี่ มิดนะคะ เป็นตัวมิดเหมือนกันนะคะเป็น ปียี่สิบเอ็ดนะคะปียี่สิบเอ็ดไมล์ สองแสนเก้าพัน ราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะเป็นปียี่สิบเอ็ดแบบนี้นะคะใครสนใจก็ถ้าหาน้องแอเข้ามานะคะ ถ้าหาน้องแอนะคะติดต่อน้องแอได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง ห้า เก้า ห้า สี่ เก้า เจ็ด เก้า นะคะหรือว่า add ไลน์มาก็ได้นะคะเบอร์นี้ add ไลน์ได้นะคะเพิ่มเพื่อนบ้านเขียวได้เลยนะคะเพิ่มเพื่อนบ้านเขียวได้เลยนะคะอ่ะนี่ อันนั้นปียี่สิบเอ็ดไหนแต่อันเนี้ยที่เข้าใหม่เนี่ย ปียี่สิบไม่สิบเก้าก็ยี่สิบประมาณนี้หรือปียี่สิบโฉมสิบเก้านะคะแบบนี้นะคะรถเนี่ยที่เห็นราคาน่าจะประมาณไม่ไม่ข้ามไม่แตะสี่อยู่แล้วเพราะอันนั้นสี่ต้นเนาะสี่ต้นปียี่สิบเอ็ดนะคะคันนี้น่าจะไม่ถึงอยู่แล้วนะคะอ่ะกระบะตอนเดียวนะคะตอนเดียวก็มีแบบนี้นะคะอย่างคันนี้ เป็น หลังคาเตี้ย หลังคาเตี้ยแบบนี้นะใครสนใจตอนเดียวที่แบบไม่อยากได้หลังคาสูงแต่อยากได้หลังคาหลังคาเตี้ยแบบนี้ก็มีนะคะก็มีนะคะคันนี้นะคะเป็นรถปียี่สิบเอ็ดนะคะไมล์แสนสองราคา สามแสนเจ็ดหมื่นสองพัน บาทเป็นตัว Revo สองจุดสี่ เป็นเอ่อ Standard Cab นะคะนี่ให้ดูข้างหลังอ่ะมาดูด้านหลังกันบ้างนะคะว่ารถเป็นแบบไหนนะคะนี่ นะ ตรงนี้นะคะก็จะตามสภาพแบบนี้เลยนะคะ ตามสภาพนะคะ นี่ เป็นมีเป็นลูกกรงแบบนี้นะคะ ก็เป็นผ้าใบหลังคาอลูมิเนียมแบบนี้ ตรงนี้มีใบเคลมให้นะคะ เก็บงานให้นะคะ ก็เก็บงานให้ได้นะคะอ่ะแล้วก็ไปทางนู้น สี่ประตู สี่ประตูเกียร์ออโต้ดีกว่า นะสี่ประตูเกียร์ออโต้ คันนี้ล่ะ คันนี้ดีแม็กคันนี้ อ่ะ คันนี้ไปแล้ว นี่ แบบนี้นะคะ นี่แบบตัวนี้นะคะ แบบนี้ เดี๋ยวตรงนี้จะไปไวๆนะคะ เพราะว่ามันเอ่อ สุ่มเสี่ยงนะคะ กับโลโก้ต่างๆนะคะ แบบนี้จะเป็นรถที่ wrap สติกเกอร์มานะ เป็นรถที่ wrap สติกเกอร์มาตัวรถจะเป็นสีขาวนะคะ เป็นรถปียี่สิบสองนะคะ เอ้ย ปียี่สิบสองหรือยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสองถูกแล้ว ปียี่สิบสองนะคะ เป็นรถปียี่สิบสองเกียร์ออโต้นะคะ เป็นสี่ประตูเกียร์ออโต้ตัวเตี้ยนะ ไมล์ก็มีตั้งแต่หลักหมื่นนะคะ ไปจนถึงแสนกลางๆนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่สี่แสนนะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่สี่แสนมาเลือกเอานะคะ ตรงนี้มีให้เห็นอยู่แค่สองคันนะ แต่ว่ามีอีกนะคะ แต่ว่ามีอีก มีอยู่ประมาณ หกเจ็ด คันนะคะ ก็รีบมานะคะ ก่อนหน้านี้มีเต็มลานเลยนะ นี่ไปหมดแล้ว เหลือแค่ไม่กี่คันเท่านั้นนะคะ ไปกันต่อ เดี๋ยวพาไปดูรถที่เก็บงานแล้วบ้างดีกว่านะ เดี๋ยวพาไปดูรถที่เก็บงานแล้วบ้างดีกว่า นี่ พาดูแต่รถเดิมๆใช่ไหม รถเดิมๆเนี่ยก็คือเอ่อเวลามาดูรถเนี่ยก็จะเป็นสภาพนั้นนะคะ ก็จะเป็นรถเดิมๆแบบนั้นเลยนะคะ ในส่วนของ รถที่เก็บงานแล้วก็คือชำระเงินเรียบร้อยแล้วน้องแอ้ก็ดำเนินการเก็บงานให้ตามใบเคลมนะคะ หรือว่าจะเอาใบเคลมไปเก็บงานเองก็ได้นะคะเอาใบเคลมไปเก็บงานเองก็ได้ นี่ พามาดู นะคะ นี่ตรงนี้นะคะจะเป็นรถที่เก็บงานแล้วเตรียมส่งมอบนะคะนะรถก็จะยังไม่ได้ล้างนะคะ ยังไม่ได้ล้างแต่ว่าเก็บงานมาแล้วเนี่ยพวกริ้วรอยอะไรต่างๆเนี่ยจะไม่มีเลยนะคะ จะไม่มีเลยนี่จะเนียนกริบๆแบบนี้เลยนะคะนะก็จะตามใบเคลมเลยนะคะพี่ๆนะตามใบเคลมเลยเนี่ยอย่างคันนี้ตอนแรก ตรงนี้บุบนะคะ มีตรงนี้บุบนะคะแล้วก็มีในส่วนของประตูแล้วก็ท้ายกระบะด้านหลังนะเก็บงานมาแล้วนะคะ ก็ใส่กริปนะคะ ไม่รู้ในกล้องจะเห็นแค่ไหนเนาะแต่ว่ามาดูด้วยตาตัวเองอะ่ะมันต่างอยู่แล้วรถที่เก็บงานมาแล้วกับรถที่ยังไม่ได้เก็บงานนะคะ อ่ะ กี่นาทีละ สิบห้าเหรอโอเคไปไปกันต่อนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของ รถเก๋งนะคะ ใครนะคะที่ กระบะมาตลอดทางและเดี๋ยวไปดูรถเก๋งกันบ้างนะคะ รถเก๋งนะคะจะมี Toyota Vios แบบนี้นะคะ เป็นรถปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ ปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ เป็นตัว Entry นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดห้า เป็นรถ wrap สติกเกอร์มาเช่นเดียวกันนะคะ แบบนี้เป็นรถ wrap สติกเกอร์มาเช่นเดียวกัน ราคาเริ่มต้นอยู่ สองแสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะคะ สองแสนหกหมื่นแปดพัน บาท ราคาเริ่มต้นนะคะ คือมันจะมีราคาที่แตกต่างกันในรุ่นเดียวกันปีเดียวกันอย่างที่บอกนะคะ ก็คืออยู่ที่ตามสภาพนะคะ ตามสภาพตามเลขไมล์นะคะ แล้วแต่คันนะคะ มันก็จะราคาแตกต่างกันไปนะคะพี่ๆนะ อย่างอย่างตัวนี้นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นแปดพัน บาท ไปจนถึง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ และในรุ่นนี้ราคาตลาดขายกันอยู่ สามแสน กลางๆนะคะ ถือว่าคุ้มค่ามากๆ เป็นรถที่ wrap สติกเกอร์มานะคะ ก็คือสามารถเอ่อก่อนส่งมอบน้องแอร์ลอกสติกเกอร์ให้นะคะ ลอกสติกเกอร์ออกให้นะคะนะ แบบนี้นะ ไป แล้วก็ตัวนี้นะคะ คันนี้จะเป็นตัว Toyota Altis นะคะ หนึ่งจุดแปด อี นะคะ อ่ะ หลุดเฟรมหรือเปล่า อ่ะ หนึ่งจุดแปด อี นะคะ เป็นปี สิบแปด นะคะ ตัวนี้ปี สิบแปด นะคะ ราคา สามแสนสามหมื่นหนึ่งพัน บาท กับไมล์แสนเก้านะคะ นะ มี Altis หนึ่งจุดแปด อี นะคะ หนึ่งจุดแปด จะมีคันนี้หนึ่งคัน แล้วก็มีข้างในโกดังหนึ่งคัน เดี๋ยวพาไปดู แล้วก็จะมีเป็นตัว หนึ่งจุดหก เนาะ อืม ไปนะคะ ใครนะคะที่สนใจรถมือสองนะคะ ที่มั่นใจได้นะคะ ทักหาน้องแอร์ได้เลยนะคะ สนใจรถอะไรรุ่นไหนนะคะ ติดต่อหาน้องแอร์มานะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง ห้า เก้า ห้า สี่ เก้า เจ็ด เก้า นะคะ หรือ add ไลน์มาที่เบอร์นี้ก็ได้นะคะ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้เนาะ ก็คือเอ่อทักมาหาได้เลยนะคะ ทักมาหาได้เลย หรือโทรมาก็ได้เลยนะคะ ว่าสนใจรถอะไรนะคะ อยากได้รถอะไรนะคะ เดี๋ยวแอร์ดูให้นะคะ มีรถก็จะส่งให้ดูนะคะ หรือจะสนใจเข้ามาดูรถก็ติดต่อหาน้องแอร์ได้เลย เช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้จะอยู่ติดกับไบเทคบางนานะคะ โกดังของเราจะเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลนะคะพี่ๆ เป็นพื้นที่ส่วนบุคคลจะเข้ามาดูรถต้องนัดหมายล่วงหน้านะคะ นัดหมายล่วงหน้าเพราะว่าต้องมีเซลล์พาเข้านะคะ ต้องมีเซลล์พาเข้านะคะ โทรหาน้องแอร์มานะคะ ว่าสนใจเข้ามาดูรถนะคะ เดี๋ยวน้องแอร์พาเข้าดูรถนะคะนะ แต่ก็คุยกันก่อนเนาะว่ามีรถอะไรนะคะ สนใจรถอะไรนะคะ เดี๋ยวแอร์พาไปดูนะคะอ่ะ ไปดูอัลติสอีกคันนึงนะคะ นี่อยู่ตรงนี้ อันนี้จะเป็นสีขาวนะคะพี่ๆนะ เป็นสีขาวนะคะ นี่คันนี้เลยนะคะ เป็นตัว หนึ่งจุดแปด สปอร์ตนะคะ อีกคันหนึ่งนะคะ ถ้าใครนะคะที่สนใจเครื่อง หนึ่งจุดแปด จะมีคันเมื่อกี้เนาะ แล้วก็มีคันนี้นะคะ เป็น หนึ่งจุดแปด สปอร์ต ปี ยี่สิบสาม นะคะ รถ สอง ปีเท่านั้นเองนะคะ รถอายุแค่ สอง ปีนะคะ พี่ๆ ไมล์อยู่ เจ็ดหมื่นแปดพัน นะคะ ราคา หกแสนหกหมื่นสองพัน บาท สีขาวสวยๆ แบบนี้นะ ใครสนใจก็ทักหาน้องแอร์เข้ามานะคะ แล้วก็นู่น Accord ก็มีนะคะพี่ๆนะ Accord ก็มีเนาะ นี่เดี๋ยวพาไปดู นะ Altis ก็ยังมีอีกนะคะพี่ๆนะ อย่างคันนี้อะ มาคันนี้ก่อนดีกว่า คันนี้ คันนี้เป็น หนึ่งจุดหก จี ที่เป็นติด ซี เอ็น จี โรงงานนะคะ ติด ซี เอ็น จี โรงงานราคาปี ยี่สิบ นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นสามพัน บาทนะ ไมล์แปดหมื่นนะคะ ไมล์ไม่ข้ามแสนนะคะ แบบนี้ ใครที่อยากได้รถที่เป็น ซี เอ็น จี โรงงานนะคะ คันนี้เลยนะ ปกติของน้องแอจะไม่ค่อยได้มีรถที่เป็น ซี เอ็น จี หรอกนะคะ ก็จะนานๆมาทีเนี่ย เนี่ยโผล่มาแค่คันเดียวนะคะ ปกติจะเป็นรถเดิมๆโรงงาน เพราะว่าเป็นรถเช่าจากหน่วยงานต่างๆนะคะ ก็จะแล้วแต่สเปคที่เขา request มาเนาะเออประมาณนี้นะคะ แล้วก็ในฝั่งนี้นะคะจะเป็น Honda Accord นะคะพี่ๆนะ เป็น Honda Accord ปี อ่ะอย่างคันนี้จะเป็นปี ยี่สิบ นะคะ ปี ยี่สิบ แล้วก็ คันนี้ คันนี้ปี ยี่สิบสอง นี่ คนละปีกันนะ แต่ว่าเป็นรุ่นเดียวกันนะคะ เป็น สองจุดศูนย์ ไฮบริดนะคะ เป็น สองจุดศูนย์ ไฮบริด ตัวคันนี้นะคะจะเป็นตัว สองจุดศูนย์ ไฮบริด อี แอล ปี ยี่สิบสอง นะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่นสองพัน บาทนะคะ กับไมล์ห้าหมื่นนะคะ ไมล์ห้าหมื่นเท่านั้น ปี ยี่สิบสอง นะคะ ขับปีละ ไม่ถึง สามหมื่น เลยนะ อ่ะ แล้วก็คันนี้นะ คันนี้จะเป็นตัว สองจุดศูนย์ ไฮบริด เช่นเดียวกัน ปี ยี่สิบ ราคา แปดแสนเจ็ดหมื่นสองพัน บาท ไมล์เก้าหมื่นเก้าพัน นะคะ ราคาต่างกันประมาณแสนหนึ่งนะคะ รถอายุต่างกัน สอง ปีนะคะ ก็เลือกเอานะคะ มาเลือกเอานะคะ มาก่อนได้ก่อนนะคะ มาก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะคะ แล้วก็เราไม่ได้มีแค่นี้ นี่ แคมรี่ก็มีนะคะ แคมรี่ อัลติส วีออส อัลติส แคมรี่เนาะ แล้วก็ทางด้านนี้นะคะ โตโยต้าอัลพาร์ดนะคะ แบบนี้ นี่ โตโยต้าอัลพาร์ด ก็มีนะคะ เป็นตัว สองจุดห้า ไฮบริด ปี สิบเก้า นะคะ ปี สิบเก้า มี สาม คันให้เลือก มีไม่ค่อยเยอะนะคะสำหรับตัว รถยุโรปแบบนี้นะคะ แต่ก็มีเข้ามาเรื่อยๆ เดี๋ยวก็มีเข้ามาอีกนะคะ เดี๋ยวก็มีเข้ามาอีกนะคะอ่ะฝากไว้นิดนึงนะคะท้ายนี้นะ อ่ะฝากไว้นิดนึงนะคะท้ายนี้นะคะ ฝากนะคะกด subscribe นะคะ กดติดตามนะคะ ช่องน้องแอ้ RDD CAR กันไว้ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ ฝาก กดติดตามกันเยอะๆนะคะนะ ของน้องแอ้นะคะ จะเป็นรถมือสองหมดสัญญาเช่านะคะ รถไมล์แท้นะคะ ประวัติชัดเจนตรวจสอบได้นะคะ รถเข้าศูนย์ทุกรอบการใช้งานนะคะ มีรถหลากหลายประเภทให้เลือกนะคะ ใครสนใจนะคะทักหาน้องแอ้ได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง ห้า เก้า ห้า สี่ เก้า เจ็ด เก้า นะคะ add ไลน์มาเบอร์นี้ได้เลยนะ add ไลน์มาเบอร์ ศูนย์ หก สอง ห้า เก้า ห้า สี่ เก้า เจ็ด เก้า ได้เลยนะคะ เพิ่มเพื่อนได้นะคะ เบอร์นี้นะ แล้ววันนี้ไปก่อนนะคะ วันนี้มาอัปเดตรถต้นเดือนให้ชมกันนะคะ ว่ามีรถอะไรบ้างใครสนใจก็อย่าลืมนะคะ รีบทักมาโทรมานะคะ โทรมาหากันนะคะน้องแอร์รับ standby รับสายตลอดนะคะ ถ้าไม่รับเดี๋ยวโทรกลับนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรน่าสนใจนะคะ กดติดตามไว้นะคะ มาอัปเดตให้ชมกันเรื่อยๆ แน่นอนนะคะ ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย